ำไมการนับถืออิสลามเป็นมุสลิมเนี่ยข้อจำกัดข้อห้ามมันเยอะมากเลยนะ
อืม
ทำไมมันดูย้อนแย้งกับคำว่าอิสระ
อืม
แต่สำหรับเราอ่ะโอ้ยมันนี่แหละคืออิสรภาพที่แท้จริง
อืม
ยกตัวอย่างผมจะแบ่งห้องเป็นสองห้อง ห้องที่หนึ่งคือห้องเดิม สมมุติว่าห้องนี้มีโต๊ะอยู่หนึ่งตัว มีอาหารวางอยู่ มีผลไม้วางอยู่10อย่าง แต่ละผลไม้หน้าตาไม่เหมือนกันเลย แล้วก็น่ากินทุกอย่างเลย
อืม
ห้องเนี้ยเขาบอกว่า10อย่างเนี้ยคุณเข้าไปนะคุณกินได้ทุกอย่างโอเพนเลย เต็มที่กินอะไรก็ได้กินเลย ห้องที่หนึ่งห้องที่สองมีอาหารวางอยู่ เหมือนกันเป๊ะเลย อยู่บนโต๊ะ ผลไม้น่ากินทั้ง10อย่าง ห้องนี้ห้ามกิน กินได้แค่4อย่าง แต่ห้องเนี้ยการันตีว่า4อย่างนั้นกินแล้วปลอดภัย ถามเนี่ยอันไหนอิสระกว่า อันเนี้ยห้องเนี้ยที่เราเจอเนี่ยมันไม่ต้องคิดแล้ว มันกลายเป็นว่าความอิสระที่แท้จริงมันคือการได้รู้ได้ว่าอิสระมันต้องมาพร้อมความสบายใจไอเนี้ยมันอิสระจริงแล้วมันทำอะไรก็ได้ มัน10อย่างแต่กลายเป็นว่าเราไม่รู้เลยว่า
อันไหนเป็นพิษ
ข้างหน้าเราต้องเจออะไรอะไรเป็นยาพิษ
อืม
แต่อันเนี้ยมันเหมือนจะน้อยกว่าแต่มันจบเลย มีคนแยกให้เลยว่า
ชัดเจน
อันนี้ไม่ต้องอันนี้ห้าม
มัน
อันนี้ทำได้
อืม
อันนี้คือการเปรียบเทียบเนี่ยชีวิตพอมาอยู่ตรงเนี้ยมันรู้สึกว่าพอหลาย ๆ เรื่องมันง่ายไปหมดอ่ะ
อืม
มันกลายเป็นง่ายแล้วมันรู้สึก
อืมอืมอืม
อิสระนี่คือเนี่ยอิสระมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีอิสระ
อืมอืม อืม
ข้อห้ามอะไรต่างๆ มันทำให้ฉันไม่ต้องคิดแล้วนี่คืออิสรภาพเลย
อืมอืม
อืม
ผมรู้สึกผมได้ข้อเนี้ย ซึ่งบางทีมุสลิมอาจจะไม่เก็ตหรอกนะ
อืมอืม
จุดเปรียบเทียบอ่ะ
ใช่